สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายครับว่าในหน้าแรกของระบบมันประกอบไปด้วยไฟล์อะไรบ้าง มีการ include ไฟล์อะไรมาใช้บ้างนะครับ เวลาที่คุณได้โค้ดไปแล้วคุณอยากจะแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อยากจะตกแต่งเพิ่มเติม จะได้รู้ว่าเข้าไปแก้ที่ไฟล์ไหนนะครับผมอ่ะนะครับ คลิปนี้แจ้งไว้ก่อนว่าอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็บน YouTube นะครับ มันสามารถปรับความเร็วในการดูคลิปได้นะครับ คุณก็อาจจะอ่ะปรับให้มันไวขึ้นก็ได้นะครับ ในกรณีที่คุณมีเวลาไม่มากพอนะครับผมอ่ะนะครับ มาเริ่มกันครับ ในหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ ไฟล์ที่ถูกเรียกขึ้นมาใช้งาน ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า index dot php นะครับผมอ่ะก็คือไฟล์นี้ครับ index dot php อ่ะนี่ครับไฟล์นี้ครับ ใน index dot php มีการเรียกใช้ไฟล์อะไรมาบ้างนะครับ ให้เราโฟกัสคำนี้ครับคำว่า include ครับ เห็นไหมครับ include อ่า include แล้วก็มีชื่อไฟล์ แสดงว่าไฟล์พวกนี้เป็นส่วนประกอบในไฟล์ index ด้วยนะครับผมอ่านี่ครับ มีหลายไฟล์เลยนะครับผมอ่า category นะครับ list new index อ่านี่ครับ นี่ครับ list P I D by view อ่านะครับ แล้วก็พวกนี้ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เรามาเริ่มต้นไฟล์แรกครับว่ามันคืออะไรนะครับ ไฟล์แรกที่มีการ include เข้ามาชื่อว่า h dot php นะครับ แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายมือ ก็คือไฟล์นี้ครับอ่ะไฟล์นี้ครับมีการเรียกใช้ session start นะครับ เพราะว่าใน shopping cart ของเรานะครับ หรือว่าตะกร้าสินค้าของเราใช้ session นะครับในการเก็บข้อมูลลงในตะกร้าสินค้าอ่ะนะครับ แล้วก็มีการเรียกไฟล์ในการเชื่อมต่อ database เข้ามานะก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ connection แล้วก็ condb นะครับ ตรงนี้ก็มีการ query ข้อมูลของสมาชิกที่มีการล็อกอินเข้ามาอ่ะ title ครับร้านค้าออนไลน์ อยากเปลี่ยนชื่อ title ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็มีการเรียกไฟล์พวก Bootstrap ต่างๆ นะครับ แล้วก็ในระบบนี้ครับใช้ Bootstrap เวอร์ชันสาม นะครับ ใช้ Bootstrap เวอร์ชันสาม นะครับ สามจุดสามจุดเจ็ด นะครับผมอ่ะจะรู้ได้ไงว่าเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะครับ เข้าไปศึกษาได้ที่ไหนครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ get bootstrap dot com เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็พอเข้ามาเสร็จปั๊บ มันมาหน้านี้ใช่ไหมครับ เวอร์ชันปัจจุบันที่ผมอัดคลิปในตอนนี้คือเวอร์ชันห้า นะครับ เราอยากจะไปดูเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์นี้ครับ อ๋อ release นะครับ คลิกเข้าไปครับ อ่ะ นี่ครับ เวอร์ชันที่เราใช้กับเว็บไซต์นี้ครับ คือเวอร์ชันนี้ครับ สามจุดสาม อ่านี่ครับนี่ครับเข้าไปศึกษาดูครับ เมนู ซี เอส เอส Components JavaScript ต่างๆนะครับผมอยากเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ สามารถเข้ามาศึกษาคลาสได้จากเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับผมอ่ะต่อครับอ่ะ h dot php เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป banner ครับ อยากเปลี่ยน banner เปลี่ยนตรงไหนนะครับ banner คืออะไรนี่ครับที่แสดงสีน้ำเงินในตรงนี้ครับ เป็นภาพนะครับ ภาพสีน้ำเงินตรงนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแบนเนอร์คุณตกแต่งมาภาพของคุณมาแล้วนะครับอ่ะวิธีเปลี่ยนนะครับ เราก็มาสืบกันว่าโค้ดมันอยู่ที่ไฟล์ไหน ก็อยู่ที่ banner dot php ครับอ่ะแล้วก็ไปดูครับ banner dot php ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาอ่ะนี่ครับ ก็จะมีการเก็บภาพไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า img นะครับ แล้วก็ไฟล์ภาพชื่อว่า b dot jpg นะครับ ไซส์ที่กำหนดก็คือ เก้าร้อยแปดสิบคูณสองร้อย พิกเซลนะครับผมอ่ะนี่ครับ ใครอยากจะเปลี่ยนแบนเนอร์ก็มาเปลี่ยนที่โฟลเดอร์นี้ img แล้วก็ b dot jpg นะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น นามสกุลอื่นคุณต้องมาเปลี่ยนโค้ดตรงนี้ด้วย ถ้าคุณไม่เปลี่ยนมันก็ไม่แสดงนะครับอ่ะเปิดให้ดูครับ img ครับ นี่ครับ แล้วก็ b dot jpg นี่ครับ ภาพแบนเนอร์ของเรา นะครับ อยากเปลี่ยนก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ครับอ่ะปิดไปครับ ต่อไปครับ navbar ครับ navbar คืออะไร คือเมนูครับ นี่ครับ ที่แสดงหน้าหลักแจ้งชำระเงินข่าวกระทู้ค้นหาสินค้าสมัครสมาชิกล็อกอินพวกนี้นะครับ นี่คือไฟล์ navbar หรือว่าเมนูนั่นเองนะครับ ต่อมาครับไฟล์ category นะครับ category dot php คืออะไรนะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับ ที่แสดงหมวดหมู่หรือว่าประเภทของสินค้าอ่ะนี่ครับเวลาเราคลิกนะครับอ่ะนี่ครับก็จะแสดงสินค้าตามประเภทต่างๆนะครับผม ซึ่ง category dot php อยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับอ่ะนี่ครับ ก็มีการ query ข้อมูลจากตารางประเภทสินค้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็มาวนซ้ำนะครับบน list group นะครับ ซึ่ง list group ก็คืออ่ะนี่ครับที่แสดงประเภทต่างๆนะครับผมอ่ะต่อไปครับอ่ะอันนี้ปิดไปก่อนนะครับ list new index นะครับ list new index ก็คือไฟล์ที่แสดงข่าวล่าสุด สอง ข่าวตรงนี้ครับอ่านี่ครับข่าวเนี่ยเราคลิกดูข้อมูลได้นะครับอ่ะ list new index นะครับแล้วก็ดูนี่ครับอ่ะนี่ครับผมก็ query ข้อมูลมาจากตารางข่าว แสดงแค่ สาม ข่าวนะครับเพราะว่าที่ query ไว้ limit ตรงนี้ครับแค่ สาม ข่าวนะครับผม สาม ข่าวล่าสุดนะครับอ่ะปิดไปครับ ต่อไปครับอ่ะ list product by view อ่า list พี ไอ ดี by view นะครับ ซึ่งไฟล์นี้สำหรับแสดงสินค้าตรงนี้ครับ นะครับสำหรับแสดงสินค้าตรงนี้ครับอ่ะนี่ครับผมแสดงสินค้าแนะนำยอดวิวสูงสุดนะครับอ่ะ list by view นี่ครับ ยอดวิวสูงสุด สี่ อันดับ นะครับผมก็ไป query ข้อมูลจากตาราง tbl underscore product อ่ะนี่นะครับ อ่ะต่อครับผม อ่ะ อี เอ็ม เอส นะแสดงภาพ อี เอ็ม เอส แล้วก็ลิงก์ไปที่ นะครับ เว็บไซต์ของไปรษณีย์ นะครับทีนี้มาส่วนนี้ครับรายการโชว์สินค้านะครับผมรายการโชว์สินค้า นะครับเงื่อนไขการทำงานตรงนี้ครับมันจะทำงานตาม if else if แล้วก็ else นะครับตอนนี้ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับซึ่งเราสังเกตได้จากตรงไหน สังเกตได้จาก ยู อาร์ แอล ด้านบนครับถ้าไม่มีการส่งพารามิเตอร์ นะครับหรือว่าหรือว่าการส่ง act ส่งอะไรไปก็ตามนะครับ method get นะครับมันจะถูกเรียกไฟล์แรกมาใช้งานก็คือ list underscore prd ตรงนี้ครับ นะครับ list underscore prd ไฟล์นี้ครับ ก็คือไฟล์ที่แสดงรายการสินค้าทั้งหมด เก้า รายการนะครับก็คือตรงนี้ครับ นี่ไงครับสินค้า เก้า รายการนี่ครับ ที่แสดงนะครับเก้า รายการตรงนี้ครับ อ่านะครับผมที่แสดง เก้า รายการตรงนี้ นะครับผมอ่ะต่อครับ บล็อกนี้ยังไม่จบครับยังมีอีกสามไฟล์นะครับ อ่ะยังมีอีกสองไฟล์นะครับผม อ่ะทีนี้ครับ ถ้าตัวแปร t underscore id ไม่เท่ากับค่าว่าง มันจะเรียกไฟล์นี้ขึ้นมาครับ list by type คืออะไรครับก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเราคลิกที่ประเภทปึ้งนะครับสักหนึ่งประเภท นะครับ มันแสดงสินค้าตามประเภทตรงกลางใช่ไหมครับแต่ข้างบนครับคุณไปดูครับ มันส่งพารามิเตอร์ชื่อว่า t underscore id เท่ากับสองมานะครับ เราก็มาดูเงื่อนไขของเราครับ อ่ะเราประกาศรับ method get แล้วใช่ไหมครับถ้าตัวแปร td ไม่เท่ากับค่าว่างมันก็เรียกไฟล์นี้ขึ้นมาใช้งาน ก็คือ list prd by type อ่ะเราเปิดดูครับ อ่ะนี่ครับก็คือแสดงสินค้าตามประเภท นะครับแสดงสินค้าตามประเภท นะครับผมอ่ะต่อครับ มีอีกหนึ่งอันครับอีกหนึ่งเงื่อนไขครับตัวแปร q ก็รับค่ามาจาก method get เหมือนกันถ้าตัวแปร q ไม่เท่ากับค่าว่าง มันจะเรียกไฟล์นี้ขึ้นมาใช้งานครับ list prd by type อ่าโทษทีครับ list prd by q q ก็คือการค้นหาข้อมูลนะครับ อ่ะนะครับลองดูครับ ไปหน้าหลักก่อนครับอย่างเช่นผมค้นหาคำว่า iPhone นะครับมันก็มีแต่คำว่า iPhone นะครับผมอ่ะนี่ครับ q เท่ากับ iPhone มันก็ได้สินค้าที่ชื่อว่า iPhone ขึ้นมานะครับผมเราไปดูไฟล์ครับถ้าตัวแปร q ไม่เท่ากับค่าว่างเรียกไฟล์นี้ขึ้นมาใช้งานครับ list prd by q list prd by q ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับอ่ะนี่ครับ ก็จะมีการ ไป query ข้อมูลนะครับจาก การค้นหาข้อมูลนะครับ โดยที่เอาคอลัมน์ p underscore name ก็คือชื่อของสินค้า หรือว่าคอลัมน์ p underscore detail นะครับ เอาสองคอลัมน์นี้มาค้นหาข้อมูล ถ้าเจอคำว่า iPhone อย่างที่ผมค้นหาเมื่อกี้ ก็ให้มันแสดงข้อมูลออกมานะครับผมตามนี้นะครับผม อ่ะ ต่อครับ อ่ะ ต่อไปครับ cart ครับ cart dot php นะครับ ก็คือไฟล์ที่แสดงข้อมูลตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตะกร้าสินค้าตรงนี้นั่นเอง ถ้าเรามีการกดสั่งซื้อ เห็นไหมครับ อ่ะ รายการสินค้าก็จะไปแสดงทางด้านขวานะครับ มีภาพสินค้าราคาจำนวนแล้วก็ราคารวมนะครับ cart dot php คือไฟล์นี้ครับ อ่ะ นี่ครับ คือไฟล์สำคัญเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลการสั่งซื้อนะครับ ลงในตะกร้าของเรา อ่ะ นี่ครับผม select ข้อมูลจากตาราง product ด้วยนะครับผม อ่ะ นี่ครับ แล้วก็ for each shopping cart มาด้วยนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็ในนี้ยังสามารถลบสินค้าออกได้นะครับ คลิกคำนวณได้นะครับผม มันก็คือเงื่อนไขที่อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ นี่ครับ ถ้า add ก็เพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้านะครับผม ถ้า add ก็เพิ่มสินค้าไปในตะกร้า ถ้า remove ก็คือลบสินค้า ถ้าอัปเดตก็คืออัปเดตราคาสินค้าแล้วก็จำนวนที่อยู่ทั้งหมดให้ได้ราคารวมมาอย่างถูกต้องนะครับผม อ่ะ แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับผม อ่ะ กลับไปที่ index ครับ มีอะไรครับ อ่ะ นะครับ สินค้าแนะนำ อ่ะ นะครับ บอกไปแล้วนะครับ อี เอ็ม เอส บอกไปแล้วนะครับ ต่อไปอันล่างสุดครับ include f dot php f ก็คือ footer ครับ ผมตั้งชื่อไฟล์สั้นๆครับ ลองเปิดขึ้นมาครับ อ่ะ นี่ครับ footer ครับ บอกว่าร้านค้าออนไลน์ลิขสิทธิ์นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ได้ source code ตัวนี้ไปนะครับ คุณเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้เต็มที่นะครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็ในตัว footer ครับ ก็คือที่แสดงตรงนี้ครับ นี่ครับ สีเทาๆแบบนี้ครับ ยังมีลิงก์ครับให้ login admin ครับ หรือว่าเจ้าของร้านต้อง login ข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ คลิก login นะครับ ก็จะเจอหน้านี้ ซึ่งไฟล์ login เราก็ดูตามนี้เลยครับ นี่ครับ login underscore admin dot php นะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับ อ่ะ ขอปิดพวกนี้ไปก่อน อ่ะ นะครับ login admin อ่ะ นี่ครับผม ไฟล์ login นะครับผม แล้วก็ไอ้พวกการ include banner navbar อะไรเนี่ย ก็มีการ include ไปทุกไฟล์เลยนะครับ include ไปเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น head banner navbar แล้วก็ล่างสุดก็คือ footer อ่า นี่ครับ จะ include ไปเหมือนกันหมดเลย ให้มันเป็น template เดียวกัน อ่ะ นะครับ อ่ะ ไฟล์อื่นนะครับ อ่ะชำระเงินนะครับ แจ้งชำระเงินก็คือแสดงข้อมูลธนาคารจากตารางแบงค์ใช่ไหมครับ หรือว่า ที บี แอล Bank เราก็ดูครับ how to buy dot php นะครับ ให้โฟกัส ยู อาร์ แอล ข้างบนก่อน แล้วค่อยมาเปิดดูชื่อไฟล์ อ่ะนี่ครับ how to buy ก็ query ข้อมูลนะครับจากตาราง ที บี แอล Bank อ่ะแล้วก็แสดงข้อมูลออกมานะครับแสดงข้อมูลในรูปแบบของตารางนะครับผมก็มีการ include head banner navbar เหมือนกันนะครับผมอ่ะต่อครับข่าวครับ ข่าวก็วิ่งไปที่ไฟล์ชื่อว่า news dot php อ่ะแล้วก็เปิด news dot php ขึ้นมานะครับอันนี้แนะนำนะครับไฟล์กรณีที่คุณอยากตกแต่งในอนาคตนะครับอ่ะเห็นไหมครับก็ include head อ่า include navbar นะครับ include data table มาด้วย navbar category นะครับแล้วก็เรียกใช้ไฟล์ตามเงื่อนไขต่างๆ ในบล็อกนี้แล้วก็แล้วก็ include f นะครับอ่ะได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับลองเปิดดูข่าว รายละเอียดข่าว มันก็วิ่งไปที่ไฟล์ชื่อว่า news dot php นะครับ underscore id ก็คือ id ของข่าว แล้วก็ new detail แล้วก็ไปดูครับ news dot php อ่ะเงื่อนไขตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีการส่ง method อะไรเลยนะครับ เราเรียกไฟล์นี้ขึ้นมาใช้งาน แต่ถ้ามีการส่งพารามิเตอร์นะครับ underscore id ไปนะครับ ไม่เท่ากับค่าว่าง ก็เรียกไฟล์นี้เข้ามาใช้งานก็คือ list new detail นะครับผมอ่ะถ้าอยากไปแก้นะครับอ่ะต่อครับ กระทู้นะครับกระทู้กระทู้นะครับไฟล์ชื่อว่า board dot php นะครับ board dot php แล้วก็เปิดขึ้นมาดูครับ board dot php อ่ะนี่ครับ select ข้อมูลจาก ที บี แอล board นะครับ include head อ่า data table banner navbar เหมือนกันเลยนะครับผม list new ด้วยอ่านี่ครับแล้วก็แสดงข้อมูลนะครับ board ในรูปแบบของตารางนะครับผมอ่ะถ้าเราคลิกดูคำตอบ มันก็จะวิ่งไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า board underscore detail นะครับแล้วก็เปิด board underscore detail ขึ้นมา ก็คือไฟล์นี้ครับอ่ะนี่ครับก็จะ include ไฟล์คล้ายๆกันนะเพื่อให้ได้เทมเพลตหน้าตาเหมือนกันนะครับให้มันดูเป็นระบบเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่ก็คือการทำงานอ่ะนะครับแล้วก็ไฟล์ประกอบของหน้าหลักแล้วก็ส่วนอื่นของระบบนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้คือบอกที่อยู่ของไฟล์ว่าแต่ละจุดนะครับที่มีการแสดงข้อมูลในหน้านี้ มีการเรียกไฟล์ include ไฟล์อะไรเข้ามาใช้งานนะครับผมในคลิปต่อไปครับผมจะอธิบายนะครับในส่วนของสมาชิกนะครับว่าถ้าสมัครสมาชิกและล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ มีการเรียกไฟล์อะไรเข้ามาใช้งานบ้างนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ